งวมสวัสดีครับวันนี้รายการลองชงนะครับกลับมาพบกันอีกแล้ว เอ่อ วันนี้เราจะมาชงกาแฟอะไรกัน
วันนี้เราจะมาชง กัลยา
อ่ากัลยาณิวัฒนานะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็น process แบบ natural LTLH นะครับ LTLH ก็หมายความว่าเป็น low temperature low humidity นะครับ ไอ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  H ข้างหลังเนี่ยไม่ชัวร์หรอกว่ามันมันอ่านว่าอะไรกันแน่แต่มันหมายความว่าเป็นการตากในพื้นที่อุณหภูมิต่ำแล้วก็ความชื้นต่ำนะครับ
อืม
อ่า โอเคอ่ะยังไงต่อ
ไป ยังไงต่อ
เงียบเออ <laughs> เราก็มองหน้ากันอ่ะ ถามว่า LTLH มันดียังไงใช่ไหมเรื่องรสชาติมันก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งแต่อีกอีกเรื่องหนึ่งที่ มันช่วยเกษตรกรได้จริงๆก็คือ มันลด ปัจจัยความเสี่ยงทางด้านภูมิอากาศนะในการตากกาแฟนะครับตัวนี้ก็คือ ตากตากในห้องอ่ะเออมันก็ลดเรื่องฝนเรื่องอะไรไปหลายๆอย่างทำให้กาแฟมันแบบ รสชาติมันคงที่ได้ได้ได้มากขึ้นเนาะ
แต่แต่ต้นทุนก็จะสูงนิดนึงเพราะว่ามันเป็นแบบตากในห้องแอร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่บางบางที่ก็ไม่ได้ตากในห้องแอร์ด้วยก็คือแค่แบบเขาควบคุมความชื้นได้
อืม อืม
อ่า
อืม
อ่า ก็เดี๋ยวยังไงนะทุกคนถ้าถ้าเกิดว่าเห็นได้อย่างเงี้ยก็ลองไปชิมกันดูนะ LTH LH เนี่ย นะ เดี๋ยวนี้มีทำกันเยอะแล้วแหละ โอเคครับเริ่มเลย
เริ่มเลย วันนี้ทำเป็นร้อนเหมือนเดิม
อืม
ไปค่ะ
เรากินร้อนนี่เราก็ต้องมีช้อนกลางนะครับทุกคน ช้อนกลางอันเดียวกับไอ้ตัวไม้แกล้นของเรานี่แหละครับนะทุกคนนะ
ใช้ด้วยกาแฟนะคะสิบห้ากรัม
อ่ะ โอเคเดี๋ยววันนี้จะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ ให้เห็นชัดๆเลยว่า
Oh sorry
ตอน ที่เราทำเนี่ย ทำกันยังไงนะ ฟึบเอออย่างนี้เลย
อ่ะ
อืม ขอดูเม็ดหน่อยดิขอดูเม็ดหน่อย
ใช้เม็ดกาแฟ โอเค
อ่า ปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับทุกคน คั่วแบบอ่อนๆเนาะ อ่อนนี่ก็อ่อน นี่นะ ประมาณนี้นะครับ เม็ดของเขาก็โอเคนะ สภาพสมบูรณ์สวยดีนะ ครับ น้ำเราอุณหภูมิเท่าไหร่ครับ
เก้าสิบสี่องศาค่ะ
เก้าสิบสี่ องศา
อือฮึ
เก้าสิบสี่ องศานี่แบบเกินมุมฉากปะปกติก็มุมฉากมันเท่าไหร่ เก้าสิบ
เก้าสิบองศา
เออ อันนี้ก็เกิน เกินมุมฉากมานิดนึงเนาะ คนดูนี่แบบมึงเล่นมุกอะไรของมึงเนี่ย
มุก มุกแห้งๆไงเขาเรียกว่ามุกแห้ง
สิบบาทห้าบาทก็เอานะ
ๆมุกไม่หาพาเพื่อนเครียด
เออ
ปั๊บเราได้แล้วเราได้กรวยแล้วอึ๊บ
โอ้โห นี่ใกล้ชิด ดูนะครับ ปุ๊บ อันนี้จะเห็นว่ามันยังไม่ ไม่กลมบล็อกดีนะ เนี่ย
อืม
เห็นนะ เห็นปะ มันยังมีแบบติด ติดอันนี้ปะ เนี่ย
ติดมุม
อืม ยังติดมุมอยู่ ต้องแบบ หลุดๆนิดนึงนะ เห็นปะ เนี่ย กลมขึ้นละ
ปั๊บ ต่อไป ลวกกระดาษก่อนครับ ลวกไปลวกมาออกนอก
อืม
ไอ้ ดิปเปอร์
เคลียร์ด้วยครับ อ่ะ เคลียร์แก้นก่อนนะ แก้นก่อน
ให้มันแนบ
อืม ใช่ คือถ้ามันไม่แนบมันก็น้ำมันจะไปทางนู้นเยอะไง ถ้ามันมีช่องว่างให้น้ำไปมันน้ำมันก็ไปตามช่องว่างอะเคสบอ
เททิ้ง ไปครับบดครับ บอกให้กรอบไป ผมจะใช้เบอร์บด หก
อืม เบอร์เจ็ดเลย
หน่อยๆเบอร์เจ็ดเลยเหรอ
อืม เบอร์เจ็ดเลย
แต่มันก็อันนี้ก็มีกลิ่นหมักๆนะ
ใช่ มีกลิ่นหมักๆด้วยความที่ กาแฟมันโดนตากในห้องที่ เย็นใช่ไหมอุณหภูมิต่ำใช่ไหม
อืม
เนื้อมันก็แบบ รสชาติในเนื้อมันก็จะซึมเข้าไปในเม็ดเนี่ย
อือฮะ
ได้แบบได้นานกว่าที่เอาไปตากในอุณหภูมิสูงไง คือเนื้อมันได้อยู่กับเม็ดนานขึ้นไง
อืม
เออใช่ไหมเหมือนเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรวะมันมันมีเวลาดูดซึมอ่ะเยอะกว่าไง
อืม
เออ
เอานะครับ จะเทแล้วนะครับ
อ่า จัดไป นะ
โอ้ ไปงั้น
โอเคการบลูมนี่นะครับทุกคน อ่าเทเลย เพราะว่า สาเหตุที่ต้องเพิ่มเบอร์บดเพราะว่ามัน ตัวเนี้ยกาแฟมันกลิ่นหมักมันเยอะไง เราต้องบดให้หยาบขึ้นอีกนิดนึง
อืม เฮ้ย เออ มันไปไวมากเลยนะเนี่ย
อืมครับเลย เพราะว่ากาแฟแต่ละตัวไม่เหมือนกัน โครงสร้างกาแฟข้างในก็ไม่เหมือนกัน อืมแต่กลิ่นลอยมาแล้ว ใช้ได้ ปกติตัวนี้ปกติถ้าเป็นกาแฟวอชใช่ไหม เราจะคายแก๊สกัน ประมาณห้าวันเจ็ดวันก็กินได้นะ แต่ว่า
อืม
กาแฟตัวเนี้ยแนะนำเลยอย่างต่ำนะเดือนหนึ่ง
อ๋อ
เออถึงจะกินอร่อยนะ โอ้
แต่มันไม่แม่นเป็นรูปแบบนี้นะ
อืม อืม แต่ก็โอเคนะมันไม่แบบ มันไม่ไปทางไหนทางหนึ่งเยอะเกินไปนะ อืม ก็โอเคขึ้นกว่า กว่าอันก่อน เพราะดูแล้วอันนี้ไม่ค่อยแบบมีน้ำ ไม่มีรูที่น้ำไหลรูดก็ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้ครับผ่านผ่านผ่านอันนี้ ดี อ่า ต่อไป เหนือสิ่งอื่นใด
เออถามหน่อยหนึ่งว่า
อืม
อันเนี้ยถ้าตรงเนี้ยมันแบบหนาๆอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้แบบเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
มันตรงเนี้ยมันจะแบบไม่โดนสกัดหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ตอนท้ายนะ แบบนี้ตอนท้ายจะไม่โดนสกัด
อ๋อ
เออ ใช่
แต่ว่าตอนแรกๆมันจะโดนไปใช่ไหม
อืม
อืมถ้าหลังๆเนี่ยมันจะอยู่แค่ตรงนี้แหละแต่ตรงเนี้ยจะไม่โดนสกัดใช่ไหม
อืม อืม
หลังๆนะ
ใช่
อืม
สังเกตดูรอยฟองก็ได้นี่เห็นปะ รอยฟองมันอยู่ตรงนี้นี่
อืม
เนี่ยแสดงขอบขอบเนี่ยแสดงว่า ไอ้ที่มันอยู่ชิดติดขอบ กระดาษข้างนอกเนี่ยก็ไม่โดนสกัดไง แต่ เดี๋ยวนะแต่ แต่อีกแล้วแต่หน้าตาอย่างเงี้ย เราก็ยังไงก็ไม่รู้ต้องมาจบที่แก้ว เออถ้าชงมามันอร่อย
ก็คือ
ก็จบเออ
อืม
นะเดี๋ยวเราจะมาลอง ลองดูกันว่ามันจบในแก้วไหม นะครับ ขอลวกขอลวกกันนิดหน่อย ขอล้างแก้วหน่อย ตะกี้กินอันนั้นมาของแกล้างมั้ย
ล้างล้างให้ด้วย
อ่า เวลาเราจะมั่วนะเราต้องแบบมั่วให้แบบมีเหตุผลนะ <laughs> สีสวยนะครับเนี่ย อืม มันก็มีกลิ่นหมักอยู่นะ อืม แต่อร่อย <laughs> ได้ความอะไรไหม มีความหอมดอกไม้ เปรี้ยวนิดๆอืม มีรสชาติเป็นผลไม้หน่อยๆนะตัวเนี้ย
มีความเหมือนทำให้น้ำลายแตก
อืม
เนี่ย
ทำให้น้ำลายสอใช่ป่ะ
เออ
อืม
เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยกระพุ้งแก้มมันแบบ
อืม
เงี้ย
กระตุ้นต่อมน้ำลาย
อืม
ขมไหม
ไม่ขมเลย
อืม อร่อยนะตัวนี้
มีความเปรี้ยวๆหวานๆอี
อืม ตัวนี้เพิ่งคั่วมาได้ประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์อะ เพิ่งคั่วเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะ ตัวนี้ผ่านมาห้าวันหกวันมั้ง
อ๋อ
ถ้าจะให้อร่อยกว่านี้มันต้อง เกือบเดือนอะ อืมถึงจะกินอร่อย ให้ความแบบให้ความหมักมันหายไป มันจะได้ความแบบฟรุตตี้ เต็มๆนะ
น้ำลายแตก
อืม
<laughs> เออ มีความฉ่ำ
อืม เนาะกินง่ายนะกินง่าย
ๆอ่า
โอเคนะให้ดูอีกทีนะครับตัวนี้ครับ กัลยาณิวัฒนานะครับของเควินฟาร์มนะครับ กาแฟเชียงใหม่เนาะ LTLH อ่า taste note ก็ตามนี้เลยนะครับ Floral Stone Fruit Juicy ด้วย Bright Acidity แล้วก็ จบด้วยความหวาน หวานแบบติดคออ่ะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ ฝาก <laughs> ยิ้มให้ ฝากอะไรดี อ่าฝากเรียกเพื่อนมากด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะ นะครับ กดไลค์
กดแชร์
เออ สำหรับคนที่มีคำถามนะ
ด้วย
คอมเมนต์มาถามกันได้นะครับเอ่อเพราะทุกๆการคอมเมนต์นะมันจะช่วยทำให้กระตุ้นการมองเห็นนะครับ ถ้าคนมองเห็น คลิปของเราเยอะๆก็ จะขอบคุณมากไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรตอบแทนเลยนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ